ก็ไลฟ์ไป ไปเข้าห้องน้ำก่อน เอาให้ปอนนะ
ขาดลำโพงกับไมค์ว่ะ คึกคืนคึกคืน
นี่นะครับปึ๊บ นี่นะครับขอบคุณลูกเพจนะครับสำหรับคนที่มาอุดหนุนเสื้อปล่อยเพื่อนเรานะครับ ขอบคุณแฟนเพจ UNMEofAnarchy ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับ ขอบคุณครับนี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาอุดหนุนเสื้อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ ก็ พี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามา ในงานของพี่ตู่จตุพรในวันนี้นะครับส่วนพวกเราก็ มาใช้พื้นที่ในการขายของเนาะ นะครับโอเคเม้นต่อเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเราขายของ
ช่วยกัน หาทุนนะครับซื้อเสื้อนะครับได้เสื้อเรามี ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะหาทุนไปสร้างหมู่บ้านที่3นะครับ เราลงทุนไปแล้วนะครับ
หมู่บ้านทะลุฟ้าค่ะ หมู่บ้านทะลุฟ้าข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะถูกสลายไป
เขาให้ทำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจะมีรอบต่อไปค่ะ V3
ที่เก่าใช่ไหมที่เก่าใช่ไหม
น่าจะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงค่ะ
หมู่บ้านทะลุฟ้ามีสามครับ ช่วยหน่อยครับ
นี่นะคะเราจะเอาเงินไป สร้างหมู่บ้านทะลุฟ้า V3 นะคะต่อไปนะคะ ทรัพยากรที่เราต้องใช้ก็ต้องใช้ เป็นจำนวนมากนะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะคะอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะคะ เครื่องนอนนะคะผ้าห่มต่างๆนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ปักหลักชุมนุมกับเรานะคะก็ร่วมสนับสนุนเราได้นะคะก็ เงินของประชาชนทุกบาททุกสตางค์นะคะก็ เอานำไป สร้างหมู่บ้านนะคะแล้วก็ เอาไปเคลื่อนไหวต่อสู้ตามข้อเรียกร้องหลักของเรานะคะ คนงาม ตอนนี้เราอยู่ข้างสน.ชนะสงครามค่ะอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือใกล้ๆสนามหลวงค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นม็อบของม็อบ4 เมษายนนะคะของ กลุ่มพี่ตู่จตุพรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ชุมนุมนะคะแต่ว่าหมู่บ้านทะลุฟ้ามาในนาม ขายสินค้านะคะเพื่อระดมทุนไปสร้างหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะ วันนี้คนก็ เยอะพอสมควรนะคะท่านผู้ชม ให้ลมพัดลองขับคานในใจ แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้า ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีปัจจัยซื้อหรือว่าไม่เป็นไรนะคะให้กำลังใจเราได้นะคะก็อาจจะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะคะ เพื่อที่จะ ส่งเสียงไปให้กับประชาชนท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนะคะว่าพวกเรายังไม่ได้หายไปไหนนะคะเพื่อนของเราส่วนหนึ่งก็ไปยืนหน้าศาลฎีกานะคะยืนหยุดขังนะคะ112 นาทีอยู่ที่หน้าศาลอาญานะคะเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษนะคะที่ถูกคุมขังไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวนะคะท่านผู้ชม วันนี้มีพี่นะคะมาเล่นดนตรีให้กับซุ้มของเรานะคะ นี่นะคะเราก็ขายปฏิทินราษฎรนะคะ ราคา 112 บาทนะคะ เสื้อปล่อยเพื่อนเรานะคะ 350 บาทค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะของ สติกเกอร์นี้นะคะ ราคา 20 บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
สติ๊กเกอร์ควยประยุทธ์
<laughs> สติกเกอร์ควยประยุทธ์ค่ะ ราคา
20 บาทจ้ะ
20 บาทนะคะ ค่ะ <laughs> ทางเฮ นี่นะคะพี่ศิลปินของเราก็
เราจะนำทุนตรงนี้นะครับไปสร้างหมู่บ้านทะลุฟ้าV3ร่วมกันนะครับ
อ่าฮะ
ขอใส่ทุกท่านพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ ก็เราจะนำเงินไปเพื่อสร้างหมู่บ้านทะลุฟ้า V3 นะคะ ก็จะปักหลักที่ไหนชุมนุมที่ไหนนะคะ ก็ให้ติดตามทางเพจราษฎรเพจ People Go หรือว่าเพจ UNMEofAnarchy นะคะ ราษฎรค่ะ นี่นะคะสติกเกอร์นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ 20 บาทนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ นุ่งนิ่งแนะนำหน่อยดี วันนี้ขายอะไรบ้าง
วันนี้เรามีขายอยู่ประมาณ4อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือสติกเกอร์ ควยประยุทธ์ ควยแหลม มีแผ่นละ20 บาทเท่านั้นนะคะ
อ่าฮะ
ก็แบบดีมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ พี่ตู่จตุพรใช่ไหมเราอยู่ข้างสน.ชนะสงครามเลยนะคะ แนะนำสินค้าอื่นนะคะนุงนิ้ง
อื่นจะมีเสื้อของเครือข่ายนะคะ แบบ มีหลายเครือข่ายเลยเสื้อประชาไทยก็มีเสื้อปล่อยปีกก็มีนะคะ เป็นเสื้อแบบรุ่นเก่าๆที่
อ่าฮะ
เคยขายไปตั้งแต่หลายปีที่แล้ว
ค่ะ
มาขาย
ค่ะ
แล้วแต่ศรัทธาค่ะใครอยากให้เท่าไหร่ก็ให้
อ่าฮะ
จะเริ่มต้นที่100 บาท
ค่ะ อันนี้ signature ของเราเลย
ปล่อยเพื่อนเราค่ะจะมีอันนี้จะเป็น ตัวที่เหลือจากตอนสลายการชุมนุม
อ่าฮะ จะไม่ผลิตแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือหาไม่เจอแล้ว
อ่าฮะ นี่นะ
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว ตัวละ350 บาท
อ่าฮะ
แม้จะเจ็บปวด
ปฏิทินราษฎรปฏิทินลูกเป็ดนะคะที่
ยังใช้ได้ยัง
เราเคยเอาไปแจกอยู่ขอนแก่นเนาะแต่ว่าอันนี้เรามาขายเพื่อหาเงินเข้ากองทุนหมู่บ้านทะลุฟ้า
อ่าฮะ
เมื่อให้
ทำหมู่บ้านรอบต่อไปนะ
อ่าฮะ
แผ่นละ100 บาทเท่านั้น
ค่ะคือเราไม่มีส่งแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากซื้ออยากช่วยเหลือนะคะมาซื้อได้ที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่ซุ้มของเรานะคะ บรรยากาศนะคะก็มีคน มาเยอะแยะมากมายนะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาซื้อเสื้อก็มาเจอกันได้นะคะมาให้กำลังใจกันได้นะคะ
กินน้ำก่อนคอแห้ง
<laughs> ศิลปินเราคอแห้งแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วก็
หมดแล้วจะหมดแล้วครับ
มาเจอกันได้ที่นี่นะคะ
ซื้อได้นะครับเสื้อ ใกล้หมดแล้ว
ข้างสน.ชนะสงครามนะคะท่านผู้ชมขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ